เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น KFS Extra นะคะ ก็มาจะเจอหน้ากันอย่างเช่นเดิมนะคะ ภายใต้หัวข้อที่ชื่อนะคะว่าข่าวดีของคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคม 2568 นี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็จริงๆ กิ่งฟ้าได้ทำดวง 12 ราศีประจำดวงรายเดือนไว้ทุกๆ ปีอยู่แล้ว ทุกๆ เดือนอยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถคลิกดูได้หลังจากจบคลิปนี้นะคะถ้าใครจะแบบยังไม่ได้ไปดูหรืออยากจะไปดูซ้ำดูได้เป็นแบบละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เรามาฟังคลิปนี้กันก่อน แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ เอาอยู่นี่ด้านนี้แม่ในกล้องมันเหมือนแบบอยู่ด้านนี้ <laughs> นะคะ KOMOREBI MATCHA นะจ๊ะ อันนี้ช่วยเพื่อนทำมาหากินนะคะ เป็นร้านของเพื่อนกิ่งฟ้าเองนะคะอยู่สุขุมวิทนะคะ ก็สามารถไปที่หน้าร้านได้ search คำว่า KOMOREBI นะคะ หรือว่าถ้าคุณจะอุดหนุนผ่าน LINE MAN Grab นะคะ หรือแม้กระทั่งแอปส้มนะคะ ก็มีนะจ๊ะ สามารถไปอุดหนุนสำหรับสายมัทฉะเพราะว่า import from Japan เลยทีเดียวนะคะ เป็นแบบถูกแบบเป๊ะๆตามแบบ Japanese style เลยนะคะ ก็สามารถไปติดตามเพื่อนของกิ่งฟ้าได้นะคะ ของแจนนะคะ แจนนี่นะคะ นี่เห็นไหมอยู่ด้านนี้เห็นไหมเต็มเลยนะคะโอเคอ่ะเราก็หอมปากหอมคอแล้วนะคะ เราก็มาเข้าหัวข้อวันนี้กันดีกว่านะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะ อันนี้เป็นไพ่พี่หินนะคะ เลือกจากสีละกันง่ายๆ อันนี้คือสีชัดมากนะคะ แดงเขียวมาเป็นเหมือนธีมคริสต์มาสเลยทีเดียวนะคะอ่ะข่าวดีที่คุณจะได้รับในเดือนตุลาเป็นยังไง กองที่1นะคะ เป็นพี่หิน carnelian นะคะ ถ้าชอบสีแดงชอบสีสันความร้อนแรงนะคะ ก็ให้เลือกกองนี้กองที่1ได้เลย กองที่2นะคะเป็น jade นะคะหรือว่าหยกนั่นเอง ชอบสีเขียวนะคะ สีแบบมัทฉะอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลือกกองนี้ได้เลยนะคะ กองที่2ค่ะ เลือกเพียง1กองพอนะคะคำทำนายของคุณได้แค่กองเดียว แต่คุณสามารถฟัง2กองได้ไม่ว่ากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะเริ่มให้คุณฟังเพลงปรับสมาธินะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เลือกเพียง1กองที่รู้สึกว่าชอบมากที่สุดค่ะ เริ่ม ถ้าเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะใครที่เลือกกองที่1นะคะเป็นหิน Carnelian หรือว่า Red Carnelian นะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าว่าข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับในเดือนตุลาคมนี้นะคะโอเค Guidance โอ้ไพ่ขึ้นสวยมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ Embrace Personal Transformation The Empress, Two of Cups, The Magician, Page of Wands, Ten of Cups, Queen of Swords, The High Priestess, King of Wands, Nine of Swords, Six of Wands, Five of Wands, Five of Pentacles, The Fool. โอเค ท้าววิรุณปักษ์ พระแม่รัศมี พระพิรุณ โอเคไพ่ขึ้นสวยงามนะคะ แต่ก่อนอื่นกิ่งฟ้าตามฉบับของกิ่งฟ้าส่วนมากก็คือคำเตือนก่อนนะคะก่อนไม่มีอะไร perfect 100% ค่ะ มันต้องมีคำเตือนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปหัวข้อคำว่าข่าวดีเนาะคำเตือนคือหนึ่งอย่าง การเงินของคุณน่ะ ช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าใช้เงินเก่งจริง บางทีไม่ได้วางแผนในเรื่องของการใช้ตังค์หรือว่าบางทีใช้ฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายกิ่งฟ้าเข้าใจถ้าบางคนบอกจำเป็นต้องใช้อ่ะจำเป็นก็คือจำเป็น ถ้าเราไต่ตรองด้วยสติและปัญญาของเราว่ามันจำเป็นก็คือต้องใช้ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นช่วงนี้ละเว้นไปก่อนเลย ต้องยอมรับตรงๆว่า ตอนนี้อะไรหลายอย่างนะคะ มันทำให้ มันยากขึ้นละกันนะคะ มันเลยทำให้เรื่องของการใช้จ่ายตังค์หรือว่าการทำมาหากินช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้เท่าเดิมอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะ เพราะว่าบางทีมันเป็นจังหวะชีวิตด้วยหลายๆอย่างด้วย แล้วก็หลายๆอย่างรอบๆข้างบ้านเมืองเรานะคะ แต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าช่วงนี้ให้ประหยัดเงินนิดนึงจะยิ่งดีนะคะ แล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็น ถ้ามองในเรื่องของคำว่าจะลงทุนทำอะไร ถ้าเราวางแผนอย่างดีแล้ว เราไต่ตองอย่างดีแล้วลงทุนได้ แต่ถ้าเราคิดจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ไม่ได้ไต่ตองอย่างดีระวังนะคะจะขาดทุน อันนี้คือเตือนเลยนะคะโอเค เป็นคำเตือนในเรื่องของการใช้จ่ายตังค์แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการพักผ่อน หรือว่าในเรื่องของความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามสลัดออกมันอาจจะพูดง่ายทำยากเนาะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าเราไม่เริ่มในการที่จะปล่อยวางในบางเรื่องเลย เก็บทุกอย่างมาใส่ใจ มันจะลำบากแล้วยากยิ่งกว่านะคะ ขอกอดเป็นกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปนะคะว่าบางทีทุกอย่างอะค่ะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไร perfect 100%อย่างที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นว่าบางทีมันอาจจะเป็นวันที่ดี บางทีมันอาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยโอเค แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ช่วงนี้เราบอกว่าอย่าบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำอะไรผิดพลาดปรับปรุงตัวเองนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าโทษ คนนู้นคนนี้หรือโทษตัวเองหรือว่ามัวแต่คิดว่าทำไมทำไมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเหมือนความคิดเราวนอยู่ในอ่างแล้วเราเองไม่มีความสุข ถ้าเราเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นกิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะแต่ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ กิ่งฟ้าขอให้คุณหลุดพ้นออกไปให้ได้จากอารมณ์ตรงจุดนั้นนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนความคิดบางทีชีวิตมันอาจจะเปลี่ยนได้นะคะกำลังใจให้คุณอย่างล้นหลามเลยนะคะ ผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้ให้คิดก่อนพูดจะได้เกิดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะ หรือถ้ามองอีกแง่มุมนึงบางคนบอกว่าช่วงนี้ประชุม หรือว่าต้องเข้าหาผู้คนเยอะ ฉะนั้นบางทีการที่อยู่กับคนมนุษย์นะคะ ก็ขอให้คุณคิดและไตร่ตรอง อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตแค่นั้นเองนะคะโอเค เรามาฟังเรื่องราวดีๆดีกว่านะคะ กิ่งฟ้าถึงแม้กิ่งฟ้าจะเตือนในเรื่องเงินเรื่องทอง แต่เอาตรงๆเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะบางคนอาจจะบอกได้แรง support มาจากผู้หญิง หรือว่านารีอุปถัมภ์หรือถ้ามองอีกมุมนึงเราเป็นอาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูกิ่งฟ้าอยู่คุณเป็นผู้หญิงอาจจะแปลว่ามาจากความสามารถความตั้งใจ การเก็บออมมีสติในการใช้ตังค์ของคุณ เพราะจริงๆอ่ะเงินทองของคุณอ่ะมันมาจากความสามารถล้วนๆมันมาจากการลงมือทำจากการเก็บหอมรอมริบหรือว่าการใช้เงินอย่างมีสติ จริง ๆ เงินของคุณอ่ะมันขึ้นดีมากตั้งแต่ต้นนะแต่มันก็จะมีแค่คำเตือนว่าอย่าใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายหรือมันไม่จำเป็นก็อย่าใช้ มันก็จะเป็นคำเตือนกึ่งแบบนี้ฉะนั้นจริงๆการเงินของคุณอ่ะกิ่งฟ้ามองว่ามันดีถึงขั้นดีมาก แต่แค่ว่าถ้าเราเองอยู่ในสถานการณ์ที่มันใช้เงินฟุ่มเฟือยมันก็ดีขึ้นได้ยากอะค่ะ ฉะนั้นเลยบอกว่าต้องมีสติแค่นั้นเอง ถัดไปดวงของคุณมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลง แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรหยิบจับอะไรต่างๆอะค่ะ ก็อาจจะแปลว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แต่ช่วงนี้คุณทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตาคอยอุปถัมภ์ดีมากๆ ถ้ายิ่งใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี หรือว่ากระทำอะไรที่เป็นสิ่งสุจริต หรือว่าถูกศีลธรรม กิ่งฟ้าพูดเลยว่าสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ความถูกต้องหรือพลังงานดีๆ จะดึงเข้ามาหาคุณ ดึงเข้ามาฟาดหน้าไปในทางที่ดีเลยนะคะ ฉะนั้นพลังงานดีๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคนที่กระทำในสิ่งที่ดี ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดค่ะ ไม่มีใครวิเศษกว่าใคร แต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆมันบังเกิดขึ้นกับคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เสน่ห์มหานิยมคุณมีล้นมากๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอบอกก่อนสำหรับคนที่อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้ บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้เข้าใจกันดีกับครอบครัว ครอบครัวในเชิงสามีภรรยา หรือครอบครัวในเชิงคำว่าครอบครัวแบบพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เหมือนจะเข้าใจกันดี หรือบางทีบางครั้งมันอาจจะเห็นอะไรบางอย่างความเห็นอกเห็นใจมันเข้ามาก็เป็นได้นะคะ แต่จริงๆดวงของคุณเป็นฟ้าหลังฝนเนี่ยฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสำหรับตัวคุณเป็นดวงที่มันเป็นคำว่าฟ้าเปิดดวงเปิดทางกำลังจะดีขึ้นนะคะ และพลังงานของคนที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนที่เรียกว่า อาจจะเป็นคนที่ใช่ เรียกว่าอาจจะนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นในลักษณะคำว่าเนื้อคู่ มันอยู่ที่การพูดคุยการเปิดใจของเราด้วยนะคะ แต่ขอให้คุณเลือกคนดีๆ แต่คนที่แบบว่า คุยกันมาสักระยะหนึ่งและต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกัน มีโอกาสผันแปรเป็นแฟนสูงมากๆ มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักสูงมากๆ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ ว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่สูงมากๆ ขอให้คุณเลือกดีๆ เพราะจริงๆพลังงานคำว่าเนื้อคู่คนที่มันเหมาะสมมันมีเข้ามาอยู่ แต่อยู่ที่การเลือกของเราด้วยนะคะ อย่าแบบ อะไรก็ได้ใครก็ได้เข้ามาไม่ใช่นะคะ บางทีมันไม่ได้ฟลุกเสมอไปจะเจอคนที่ดีเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะในเรื่องของเดินทางระยะสั้นคุณมีโอกาสค่ะอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศแบบระยะสั้นเดินทางได้ดีนะคะไม่มีปัญหาใดๆ วางแผนแล้วก็เดินทางได้เลย แล้วก็พลังงานของคุณนะคะ ความสำเร็จความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าพลังงานของคำว่าชื่อเสียงอะค่ะมันมีเข้ามาในช่วงนี้ดีมากๆ บางท่านอาจจะมีงานมงคลเองมีงานบุญเอง หรือไปร่วมงานบุญหรืองานมงคล หรือไปออกงานอีเวนต์กับผู้อื่นก็เป็นได้ในช่วงนี้ประหนึ่งว่าช่วงนี้ดวงชะตาของคุณเข้าสังคมแล้วจะดี แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันก็จะมีสองประเภทบางคนบอกเข้าสังคมอยู่แล้วดี แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยได้เข้าสังคมเลย ช่วงนี้พลังงานมันขึ้นว่าเอาตัวเองออกจากนอกบ้านบ้าง ถ้าในกรณีแบบเราไม่ค่อยได้ไปไหน หรือว่าถ้าเรามีเหตุจำเป็นจะต้องไปร่วมงาน หรือว่าพบปะผู้คนช่วงนี้จริง ๆ ดี พลังงานมันขึ้นว่าคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆได้ความคิดอะไรใหม่ๆ หรือได้เปิดหูเปิดตากับอะไรใหม่ๆ หรือว่าถ้าเราแบบไปงานอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าไปพวกแบบเขามีบูธอะไรพวกนี้บางทีบางครั้งเราไปร่วมได้ก็จะยิ่งดีมากๆนะคะไพ่ขึ้นสวรรค์สรรสร้างเนี่ยไพ่ขึ้นมันเป็นความมงคลเหมือนไพ่ guidance ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกของคุณนะคะเป็นพระตรีมูรติพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะและเป็นพระพิฆเนศตรงกลางเลยทีเดียวนะคะชีวิตของคุณจริงๆฟ้ามองว่าช่วงนี้มันจะมีความว่าง่ายๆสบายๆเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะเป็นคำว่าปล่อยชิลปล่อยจอยแต่ตั้งใจเพียรพยายามนะคะแต่มันเหมือนเป็นลักษณะคำว่าทำงานก็ทำให้เต็มที่พักก็พักให้เต็มที่ด้วยเป็น life balance ที่ดีให้ได้มันจิตของคุณจะได้ดีแล้วไพ่ขึ้นชโลมใจจะมีคนปลอบใจปลอบประโลมหรือมีคน back up เราดีคอยสนับสนุนเราดียามที่เราทุกข์ใจหรือยามที่เรารู้สึกว่าเสียใจกับอะไรบางอย่างมันเหมือนจะมีคนมาช่วยเหลือคอยรับฟังปัญหาเราอยู่เสมอหรือเราอาจจะเจอคนที่มาปลอบประโลมใจปลอบกันไปปลอบกันมาได้เป็นแฟนกันซะงั้นก็เป็นได้หรือชนะใจกันก็เป็นได้บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีสรรพสัตว์เลี้ยงหรือช่วงนี้อาจจะแปลว่ามีบริวารที่ดีเข้ามาก็เป็นได้นะคะและไพ่ขึ้นธาตุดินสมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์ความแข็งแกร่งในจิตใจหรือว่า การที่เราปรับตัวหรือปรับเปลี่ยนในสิ่งต่างๆได้ดีมากๆ หรือว่าตัวเราเองอะค่ะสามารถที่จะเหมือนปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ หรือว่ารู้จักการเปิดใจรับกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เราพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ คือทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดเวลากิ่งฟ้ามองว่าดีนะคะ แล้วพลังงานของคุณการเดินออกจากอะไรบางอย่าง การเดินหน้าต่อกับบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าใช่ คุณอาจจะละทิ้งละวางหรือจบลงจากสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเรา หรือบางทีอาจจะยังไม่สำเร็จเลยแต่จบลงแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเรากำลังเดินหน้าต่อไปสู่ทางที่ใช่ พลังงานสถิตค่ะ คุณมีพลังงานมีอำนาจ และก็มีฝีมือในตัวของคุณเองเหมือนไพ่ The Magician ขึ้นมาเลยนะคะมีความสามารถมีความเก่ง และพลังงานของคุณมันอยู่ในตัวคุณ ถ้าคุณใช้พลังงานไปในทางที่ผิด หรือไปดึงอะไรที่มันไม่ดีเข้ามา มันเป็นเพราะตัวเราอะค่ะ ฉะนั้นเลยบอกว่าพลังงานของคุณน่ะมันมีดีในตัว อย่าไปดึงอะไรที่มันไม่ดีเข้ามา ดึงแต่สิ่งที่เป็นมงคลและสิ่งดีๆดีกว่า คุณกำลังจะตัดขาดจากคนที่มันไม่ใช่ ในกรณีบางคนอาจจะบอกว่ามีมิตรภาพที่ไม่ดีเลย มีคบกับคนที่มันไม่ค่อยโอเคเลย หรือสิ่งไม่เสมอกันเลย มีปัญหาหรือ relationship มัน toxic มากๆ มันอาจจะแปลว่าเราหลุดพ้นจากเขา เขาหลุดพ้นจากเรา มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการตัดหรือจบจากอะไรบางอย่างจริง เพราะไพ่แปลกนะ ขึ้นทั้งเดินหน้าต่อ และเป็นการตัดขาดจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นการกำเนิดอย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางคนถ้าคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้ หรือบางคนอาจจะแปลว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การคลอดโปรเจกต์การเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะมีสิ่งที่เป็นมงคลหรือข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างน้อยหนึ่งอย่างเลยเป็นหนึ่งพรหนึ่งประการ ขึ้นการดูแลบำรุงรักษาการดูแลเหมือนแม่เนี่ยแม่ใช่ไหมแม่ดูแลลูก มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนเมตตาเราดีมากๆนะคะศัตรูแพ้พ่ายคนที่คิดอะไรไม่ดีกับเรา หรือทำอะไรไม่ดีกับเราจะหลุดพ้นหรือจากไปจากชีวิตเรา โดยสิ้นเชิงและใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นผู้คุ้มครอง มีคนคอย take care ปกปักรักษาคุ้มครองคนที่กระทำในสิ่งที่ดี หรือมาในรูปแบบความว่าเพื่อนมนุษย์กันเองเนี่ยแหละ คอย take care คอยปรับปรุงไม่ใช่คอยปรับปรุงคอยแบบเตือนเราให้เราปรับปรุงในตัวเราเองคอย เหมือนเป็นหนึ่งขัดเกลาให้เราดีขึ้นก็ได้ แล้วไพ่ก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกมันมีเหมือน supporter อะค่ะ มีคนแบบ back up คอยสนับสนุนเราดีมากๆนะคะ จริง ๆ กิ่งฟ้าลืมเปิดไพ่ให้หนึ่งใบ จริงๆต้องเปิดตั้งแต่ต้นแต่ไม่เป็นไร มันได้หมดแนะนำได้หมดนะคะอ่ะ ขออนุญาตอ่าน อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบ Words you speak to yourself are spells. Make them blessing, not curses นะคะอ่ะวันนี้นะคะ ถ้าสมมติคุณมีเรื่องที่กังวลใจไม่มั่นใจ หรือในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะระวังความคิดและคำพูดที่จะใช้กับตัวเองให้ดี กิ่งฟ้าถึงบอกไง คิดยังไงหรือพูดยังไงเป็นอย่างนั้น พยายามคิดหรือพูดแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ <laughs> เหมือนสรุปให้ฟังหมดเลยเนาะ ช่วงนี้หากคิดหรือพูดแบบไหนก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้น พูดยังไงเป็นอย่างนั้นจริงๆคิดแบบไหนเนี่ยจริงๆใบนี้แบบอยากจะเปิดตอนช่วงต้นแต่เอาเป็นว่าเหมือนเปิดสรุปเหมือนแบบทุกอย่างที่กิ่งฟ้าพูดมารวมอยู่ในพลังงานที่ไพ่ใบนี้นะจ๊ะตามนั้นเลยก็ขอทุกท่านมีความสุขมากแล้วก็ถ้าท่านใดอยากดูเป็นดวงรายเดือน 12 ราศีประจำเดือนตุลาคมคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยใต้ description นะคะหรือจะดูซ้ำก็ได้หรือใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะที่2นะคะใครที่เลือกเป็นพี่หินเจดนะคะหรือไพ่สีเขียวนะคะใบนี้เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับในเดือนตุลาคม 2568 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Elevation Childlike expression Understanding Blessing Eight of Swords The Death The Tower Three of Wands Nine of Cups Temperance เป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะเนี่ย The Strength The Sun เลิศ The Wheel of Fortune เปลี่ยนหมดเลย Ace of Wands The Hierophant Ten of Wands Five of Cups The Moon Page of Swords The World พญาครุฑ พระแม่กาลี เดี๋ยวปัญหาทุกอย่างจะจบลงค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พระแม่ราธา โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบนะจ๊ะ แล้วแต่ไพ่จะแนะนำละกัน โอเค ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ขออนุญาตอ่านนะคะ Courage comes from action not waiting นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี อูไพ่เขียนอย่างนี้เลยนะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี โอกาสที่คุณกำลังรอคอยกำลังจะมาถึง แต่คุณต้องทำในสิ่งที่คุณเคยกลัวและเคยลังเล อย่ากลัวที่จะเริ่ม ยังไงคุณทำได้แน่นอน อู้ เลิศ เพราะว่าจริงๆไพ่อะเชื่อมโยงกับพลังงานที่กิ่งฟ้าเปิดขึ้นมานะคะ อันดับแรกอะบางคนกลัวมากไพ่ The Death ไพ่ Tower ขึ้นมากลัวจังเลย ช่องกิ่งฟ้าพูดเสมอว่า คนเรามันจะมีหรอที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีไหมดีค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ กิ่งฟ้าเป็นคนชอบไพ่แบบการเปลี่ยนแปลงมากนะ จริงๆนะกิ่งฟ้าเป็นคนชอบมากๆ เพราะว่ากิ่งฟ้ามองในมุมนึงมากๆเลยว่าการเปลี่ยนแปลงมันสามารถไปสู่ทางที่ดี เป็นการเหมือนประหนึ่งแบบประชนภัยครั้งใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเราย่ำอยู่กับที่ทำอะไรเดิมๆมันน่าเบื่อนะคะมันมีสีสันของชีวิตเข้ามานะคะ แต่เป็นว่าไม่ต้องกลัวเพราะไพ่มันขึ้นแบบเป็นลักษณะคำว่าปัญหาหรือสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆจะจบลงพระแม่กาลีขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ขึ้น understanding คือคุณเข้าใจสัจธรรมชีวิต หรือว่าคุณจะเติบใหญ่หรือมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น หรือว่า คุณอาจจะเพิ่งเจอบททดสอบบทเรียนอะไรบางอย่างมันเลยทำให้เราเติบโตไปอีกขั้นจริงๆ และ blessing คือการอวยพรอวยชัย ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าพลังงานดีๆหรือสิ่งดีๆพลังงานดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นคำเตือนเล็กน้อยก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปของคำว่าข่าวดีเนาะแต่กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตมีคำเตือนเป็นประจำนะคะมันไม่มีอะไร perfect 100%เนาะมันจะมีคำเตือนว่าช่วงนี้อย่าไปท้อนะถ้าสมมติว่ามันมีงานที่มันเข้ามาแล้วบอกบางคนเหนื่อยทุกคนเหนื่อยหมดแหละค่ะกิ่งฟ้าก็ยังเหนื่อยเลยทำงานแต่สุดท้ายแล้วอ่ะความเหนื่อยมันจะเหมือน มันจะตอบแทนเราเหมือนเป็นหนึ่งว่าเราได้ประสบการณ์หรือว่าได้รับการชื่นชมนะคะหรือว่ามันอาจจะแปลว่าเราได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเหมือนเป็นหนึ่งก้าวกระโดดหรือเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งดีนะคะความรู้มันเพิ่มพูนมากขึ้นและอย่าไปกังวลอย่าไปกลัวถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันทำให้เราเสียใจทุกข์ใจมองซะว่ามันคือบททดสอบและบทเรียนทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นคือเป็นคำพูดคลาสสิกประโยคคลาสสิกจริงๆนะคะคือสัจธรรมชีวิตแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราบางอย่างเราอาจจะต้องปิดหูปิดตาถ้าบางเรื่องเราจะเอามาแคร์ทุกเรื่องเลยอ่ะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรถ้าบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าปล่อยวางมาได้มันอาจจะพูดง่ายทำยากกิ่งฟ้าเข้าใจปล่อยตรงปล่อยค่ะเพราะว่ามันมีแต่ทิ่มแทงตัวเองแล้วทำร้ายตัวเองอ่ะ มันจะทำให้ตัวคุณเองทุกข์ไม่มีใครทุกข์กับคุณหรอกคุณนั่นแหละทุกข์นะคะแต่คนที่จะทุกข์กับคุณด้วยก็อาจจะเป็นคนที่มีพระคุณหรือคนที่เขารักคุณอาจจะทุกข์ไปกับเราด้วยฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าทำร้ายตัวเองโดยการบางทีบางครั้งเอาเรื่องเดิมๆเก่าๆกลับมาคิดหรือมาโทษตัวเองหรือว่าโทษผู้อื่นอะไรเงี้ยฉะนั้นเลยบอกว่าพยายามก้าวออกจาก safe zone หรือว่าออกจากตรงจุดนั้นให้ได้เป็นกำลังใจนะคะกอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะอ่ะเรามาฟังเรื่องราวดีๆดีกว่าช่วงนี้ sense ของคุณจะแรงนะคะ sense ไม่ได้หมายถึงต้องเห็นอะไรที่เหนือธรรมชาติแต่ sense ในการดำเนินชีวิตว่าฉันจะไปซ้ายไปขวาคุณจะตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในการตัดสินใจอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือความคิดของคุณมันโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นมันเลยทำให้เรารู้เองว่าเฮ้ยเราจะต้องไปด้านไหนด้านนี้เราควรไปด้านนี้เอาพอก่อนเราวางแผนใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่มันเหมือนมีความเป็นผู้นำสภาวะความผู้นำคุณสูงมากๆบางคนอาจจะบอกว่าได้เห็นธาตุแท้ของคนว่าคนไหนเราควรปฏิบัติตัวยังไงคนไหนเราควรหลีกเลี่ยง คนไหนที่เราควรคุยยังไงเหมือนเรามี sense ในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นแล้วช่วงนี้คุณกำลังแสวงมาหาสิ่งใหม่ๆเห็นไหมกิ่งฟ้าเลยบอกว่าเป็นการตายหรือจบลงจากสิ่งเดิมเริ่มต้นสิ่งใหม่มีดวงของการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้ว The Wheel of Fortune ขึ้นมาแต่ The Sun ขึ้นมาค่ะความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีช่วงนี้นะคะคุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้อยู่มัน หรือบางคนอาจจะบอกว่าควบคุมลูกน้องได้ควบคุมแฟนได้คำว่าควบคุมไม่ได้หมายถึงจริงๆการควบคุมแฟนมันไม่ใช่เรื่องดีแต่บางทีบางครั้งเนี่ยบางทีสมมติเราเจออะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยโอเคเลยเหมือนเราสามารถคุยกับแฟนด้วยเหตุผลได้ว่าควบคุมสติเขาได้ประมาณนี้นะในกรณีเราบอกว่า เราอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มัน toxic มันไม่ค่อยโอเคเลยบางทีบางครั้งถ้าเรายังรักกันอยู่อะเริ่มต้นใหม่ปรับตัวใหม่ปรับปรุงใหม่มันยังไม่สายเกินไปแต่ถ้ามันเกินจะเยียวยาก็จะแปลว่าเป็นการหลุดพ้นจากกันและกันไม่อยากทำนายแบบนี้นะแต่ไพ่เขาขึ้นเป็นลักษณะนี้มันเหมือนแบบสามารถควบคุมได้ควบคุมสถานการณ์ได้ก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นการควบคุมแฟนอย่าไป control อะไรใครนะเราไม่สามารถ control หรือว่าทุกอย่างให้ได้ดั่งใจเราเสมอไปหรอกค่ะ นะแล้วก็โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา ในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นมาอยู่นะในคำว่าข่าวดีบางท่านอาจจะแปลว่าเจอมิตรภาพเจอกัลยาณมิตรดีหรือบางท่านอาจจะแปลว่าได้สมหวังในเรื่องของความรักก็เป็นได้กับคนที่ใช่นะคะกับคนที่เราอาจจะคุยมาระยะเวลาหนึ่งแล้วถามว่าถ้าเราสมมติเราบอกว่าเราไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามามันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเราบอกเปิดใจเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นหนึ่งเป็นพี่เป็นน้องกันพูดคุยกันเจอกันบ่อยๆจะค่อยๆซึมซับกันเข้าไปพลังงานมันขึ้นว่ารีบร้อนไม่ได้แต่ถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนโหมันจะไปเรื่อยๆเลยแล้วบางคนแบบคุยกันไปคุยมาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยชิวๆไปเรื่อยเผลอๆได้ขอกันเป็นแฟนหรือว่าอยู่ดีก็ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันทั้งคู่นั่นแหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้อะไรที่แบบใครทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องสื่อออนไลน์ต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นนะคะต่างๆค่อนข้างดีบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานไปเรียนหรือว่าไปท่องเที่ยวดีทั้งหมดเพราะพลังงานมันขึ้นการเดินทางหรือชีพจรรองเท้าช่วงนี้ดีถ้าบางคนอาจจะบอกว่าอยากเปลี่ยนเป็นหนึ่งว่าเป็นความมันเป็นความเชื่อเนาะการเปลี่ยนดวงจริงๆอย่างฟ้าว่ามันเหมือนเป็นบรรยากาศมากกว่าเหมือนเปลี่ยนดวงคือการเดินทางบางคนอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศมันเปลี่ยนดวงได้ไหมเหมือนเราเอาใจไปเปลี่ยนนะคะเราแบบไปปล่อยวางเราไปแบบปล่อยจอยสบายๆก็ได้ดีนะคะชีพจรรองเท้าช่วงนี้ดีมากๆนะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการออกจากงานเดิมไปทำงานใหม่หรือเป็นการขยับขยายหรือทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้เหมือนกันนะคะและไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์ดีมากเลยเป็นการจบสิ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้ายคือกองนี้จะชัดหนึ่งอย่างมากๆคืออะไรที่ผ่านมาอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันกำลังจบสิ้นมันเหมือนกำลังผ่านพ้นออกไปหลุดพ้นออกไปนะคะจบสิ้นลงไปนะคะอีกหนึ่งอย่างในกรณีเราบอกเราจะต้องการเปลี่ยนมาหรือมีเหตุต้องเปลี่ยนงานคือต้องบอกแบบนี้นะเปลี่ยนงานได้แต่อาจจะเปลี่ยนตัวตนแล้วเป็นความสามารถของคุณไม่ได้สมมติเราบอกว่าเราเก่งบัญชีไปที่ใหม่เราก็เหมือนต้องเอาพรสวรรค์เราไปติดตัวไปได้อะไปด้วยอะค่ะมันต้องแบบมีประสบการณ์อะไรบางอย่างตรงนั้นนะคะเหมือนแบบเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะแต่ไม่ได้เปลี่ยนเนื้องานก็คือเป็นนักบัญชีเหมือนเดิมหรือบางคนอาจจะบอกว่าเคยมีประสบการณ์ในการทำร้านอาหารมาอยากจะไปเปิดร้านพวกดริงก์มัทฉะอะไรประมาณนี้ก็ทำได้มันเหมือนเรามีประสบการณ์มาอยู่แล้วพลังงานมันเลยขึ้นว่าอาจจะมีการงัด ประสบการณ์หรือความรู้เดิมออกมาใช้ในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแล้วดีด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเราไม่ได้คาดหวังจะมีใครในเรื่องของความรักอ่ะมันจะมีเข้ามาแต่ถ้าเราคาดหวังจะมีใครเข้ามาจะไม่มีเข้ามาฉะนั้นยิ่งไม่คาดหวังยิ่งไม่ผิดหวังแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะแล้วไพ่ขึ้นการเรียนเชิญคือฟ้าเปิดดวงเปิดทางหรือว่าทำให้คุณเองอาจจะพบเจอสิ่งดีๆหรือบางคนอาจจะเจอคนแนะนำแนะแนวหรือผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนมาคอยสนับสนุนหรือว่าเปิดทางให้กับเราหรือคอยเมตตาเราก็ดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยเห็นไหมดวงดีมันเป็นเหมือนแบบดวงถึกทนฆ่าไม่ตาย <laughs> ใครแบบมาสกัดดาวรุ่งกลั่นแกล้งทำอะไรเราไม่สำเร็จศัตรูแพ้พ่ายแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะประมาณนี้แล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองที่2คือธาตุน้ำสมบูรณ์คือคุณสามารถปรับตัวได้คือ flow อ่ะเหมือน go with the flow มันสบายธาตุน้ำสมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์สามารถเป็นได้คำว่าอะไรที่มันไม่ดีมันพัดผ่านออกไปเหมือนดั่งสายน้ำออกไป นะคะแล้วปลาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเพิ่มพูน ความมั่งมีสีสุข หรือการเงินของคุณช่วงนี้จะดีขึ้น หรือบางคนดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่า ไม่ว่าจะได้มาหรือเราเองอาจจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้ ฉะนั้นการเงินจริง ๆ ดวงก็เด่นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับกองนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านพบเจอสิ่งดีตามพลังงานไพ่อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนเก็บเป็นคำเตือนนะคะ แต่ไม่ใช่เอาไปกลัวนะ ดูดวงแล้วเอาไปกลัวอย่าดูดวงนะคะ เพราะแต่ถ้าเราดูดวงแล้วเอาเป็นแนวทางเป็น guideline กิ่งฟ้ามองว่าคุณฉลาดที่จะดูนะคะแล้วก็สำหรับ ท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือน 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2568 กิ่งฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วสามารถไปดูกันได้ จะดูซ้ำก็ได้ หรือบางคนยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ โอเคสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ